สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่งอ่านข่าวชาวเน็ตเสียงแตกไม่ทนประกาศชัดขอเลิกดูเปลี่ยนช่องหนี ล่าสุดวันที่ 27 มีนาคม 2566 เจนนี่ได้ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวและได้อ่านข่าวในรายการทุบโต๊ะข่าวเป็นครั้งแรกงานนี้ทำเอาเจ้าตัวตื่นเต้นสุดๆจนต้องออกมาโพสต์ขอกำลังใจจากแฟนๆก่อนเข้าอัดรายการโดยหลังจากทำหน้าที่เสร็จสิ้นสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเงื้อผู้ประกาศข่าวน้องใหม่มาแล้วค่ะชีวิตฉันมาไกลมากนะตอนเด็กๆแม่เคยบอกว่าเจนเป็นเด็กพูดมากโตขึ้นเจนต้องได้ทำงานเกี่ยวกับการพูดแน่ๆวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะอีอีขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นความสามารถของเจนนี่และมอบโอกาสนี้ให้นะคะไม่เลือกงานไม่ยากจนฉันเอาหมดภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานนี้บอกเลยงานนี้ถ่ายสดงดเทปบอกเลยตื่นเต้นสุดๆผิดพลาดประการใดจะนำไปพัฒนานะคะฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะต่อไปเจอกันประจำในรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะขณะที่แฟนๆและชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจพร้อมชื่นชมในความสามารถของเจ้าตัวกันเพียบหลายคนก็บอกว่าอึ้งมากที่ได้เห็นอ่านข่าวเป็นครั้งแรกเพราะทำได้ดีไม่แพ้มืออาชีพเลยขณะที่น้องสาวลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าพี่สาวน้องเก่งที่สุดในโลกเลย อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตอีกด้านที่มีความเห็นในทางตรงกันข้ามบางรายถึงกับประกาศเลิกดูรายการเลยทีเดียวว่าจบข่าวแล้วครับทุกคนอีกท่านบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะดูพอเห็นเท่านั้นแหละนอนดีกว่าอีกท่านบอกว่าสอบผ่านผู้ประกาศข่าวแล้วหรือยังอีกท่านบอกว่ามาได้ยังไงเอ่ยน้องเหมาะกับการร้องเพลงมากกว่าอีกท่านบอกว่าทำไมไม่ให้โอกาสเด็กที่จบมาใหม่ๆตรงสายเยอะแยะบ้างล่ะคะสื่อมวลชนนิเทศเด็กพวกนี้มีทักษะกันหมดแล้วเอาแต่คนในวงการมาเป็นอีกท่านบอกว่าน่าจะเอาเด็กที่จบสายนี้โดยตรงมาฝึกทำงานนะคะไม่ใช่เอามาเพราะกระแสหรือเรียกยอดวิวไม่ได้อคติหรืออะไรแค่อยากให้เด็กๆที่จบสายนี้โดยตรงได้ทำงานในด้านนี้โดยตรงเป็นต้นทั้งนี้สาวเจนนี่ยังได้ขอบคุณทุกกำลังใจและคำวิจารณ์ด้วยว่า อ่านทุกคอมเมนต์เห็นนะคะตอบกลับไม่หมดเลยตื้นตันมากๆที่ได้รับคำยินดีจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดถึงทุกคนเสมอนะคะ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ